เรากำลังจะขึ้นไปผาแต้มจ้ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นทาง โค้งลัดเลาะ ตามหน้าผานะฮะ วันนี้เรามาเที่ยวแบบ exclusive นะครับส่วนตัวมากนะครับแบบ private มากเลยนะฮะ
แอปเปิลสี
โอ้โห อ้าวมีคนมาอยู่นึกว่ามีแต่เราคนเดียวนะครับ โอ้สองคนสามคนแล้วนะฮะ นี่เป็นทางขึ้นไป ถึงแล้วจ้า
ถึงเขาเฉลียวแล้วจ้า
เฉลียวบ้าไงผาแต้ม ถึงผาแต้มแล้ว
ถึงแล้วค่ะผาแต้มมีน้ำตกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะผาแต้ม สวยมากเลยค่ะวิวดีมาก
ก็จะ เป็นเหวนะครับข้างล่าง นะครับอย่าเดินไปใกล้นะครับเดี๋ยวมันลื่นตกนะครับข้างล่างนะ เป็นเหวนะครับ นี่นะ เป็นเหวลึกมากนะครับนี่ครับผมก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ เขาไม่ให้เดินเข้าไปนะครับมันอันตรายมากนะฮะเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับทางนั้นฝั่งลาวนะครับแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงนี่แม่น้ำโขงนะจ๊ะ ยาวมากนะครับ ลมเย็นสบายดีวันนี้นะครับ
อันตรายหน้าผาสูงชัน
อะไรนะลูกเขาว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าอันตรายหน้าผา ชัน ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
ก็จะมีรอยหินแตกเขาบอกรอยหินแตกนะครับแล้วก็ เนี่ยรอยหินแตก ก็จะดูลงไปข้างล่างนะไปดู เขาเขียนภาพประติมากรรมข้างล่างนะครับ ตั้งแต่ยุค เก่าแล้วนะครับนะที่อาศัยตาม เพิงผานะครับระวังลื่นด้วยนะอย่าโดด นะ ระวังลื่นนะครับระยะทางไม่มากหรอกครับพี่เดีย ระยะทางไม่มากหรอกลูก 3.4 กิโลเอง นะครับ เราจะสู้ไหม
สู้ ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะ
<laughs> มาเราจะไปไม่ถึง 3.4 นะครับเราเอาแค่สัก
20
800 ถึง 900 เมตรก็พอนะครับ นะ เราจะไม่ไปให้สุดนะครับไม่ไหวนะครับน่าจะเดินทั้งวันนะครับ <laughs> น้ำอะไรก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยนะครับ นะครับภาพเขียนสีนะครับ ระยะทาง ทั้งหมดนะครับ ของภาพเขียนสีนะครับ
พรุ่งนี้น้องๆจะมาก็ได้นะคะ
ก็มีระยะทางไม่มากไม่น้อยพี่เดียมานี่
เดี๋ยว
เราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ก็ระวังด้วยมันชันนะครับมันชันนะเด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลเด็กๆด้วยนะจับราวเหล็กด้วย มันชันนะครับ ให้เดินดีๆนะครับระวังตกเข้าไปข้างล่างเป็นเหวนะครับ นะก็จะเป็นหน้าผาเห็นไหมครับ เป็นหน้าผา ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ ก็จะลงไป เดี๋ยวเราตามลงไปข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวเราตามลงไปข้างล่างนะคะ ถึงแล้วค่ะช่วงแรกของหน้าผา ก็จะมีการเขียนรอยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปอีกนะคะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นหน้าผา เป็นเพิงหน้าผาก็จะเป็น ทางเดินไปเรื่อยๆนะครับระวังหินหล่นด้วยนะจะมีหินอาจจะหล่นนะครับถ้าฝนตกเลย นี่ครับก็จะเป็นหน้าผาของ นี่ นะฮะ ก็จะเดินตาม เพิงผาไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางไม่มากไม่น้อยนะครับ ระยะทางเท่าไหร่คะ
ระยะทาง 3.4 กิโลค่ะ
โอ้โห
เราถึงภาพเขียนสีที่หนึ่งแล้วนะคะ สวยมากค่ะ
เขาเรียกว่าผางามนะครับ จะเป็นรูปปลาขนาดใหญ่นะครับ4 ตัวและก็ช้างหนึ่ง เรามาดูกันครับเราจะเห็นไหม
ไม่เจอ
นะฮะปลา4 ตัวและก็ช้างนะครับ ตรงไหนเอ่ย
โอ้โหยากวะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
โอ้นี่ไง ปลานะครับ
ก็เนี่ยไงคะ
นี่ปลา
ปลาค่ะนี่ค่ะ ปลาสี
นี่ปลา
นู่นไงปลาอีกค่ะ
นะครับ
นู่นนู่น
แล้วก็ช้าง
ครับอุดมศักดิ์ นั่นไงแทบแดงนะ
นี่หนึ่งสองมีปลาตัวเล็กด้วย ครับ
อ๋อนะ
แล้วก็ช้าง
ข้ามนะ
นี่ไงนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นดูเขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ
นู่นเราเอานู่น
นี่
แต่มันมาแล้วนู่นขาจ้วเลย
นะครับ
ฝน
ตอนนี้ฝนมานะครับเรากำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ
นะครับ
นะฮะ
มาขาวเลยครับ
ว่าก็จะมีกลุ่มภาพเขียนที่สองที่อะไรต่อไปอีกนะครับนู่นนะฮะ
ลงมิดเลยแล้วเนี่ย ลงมิดแล้วด้วย
ก็ เดี๋ยวขอขึ้นไปดีกว่านะพี่เดีย
สงสารภารกิจมันต้องลงเลย
เดี๋ยวขอขึ้นไป หนูกลัว
เดี๋ยวขอขึ้นกลับไปดีกว่านะครับเพราะฝนตกนะครับมันอันตรายนะครับ
เว้ยเลยแป๊บเดียวอ่ะโคตรไวเลยเมื่อกี้มองเห็นข้าวโพง
นะ อันตราย เผื่อเดี๋ยวมันมีอะไรตกลงมาจากข้างบนนะครับไหลลงมานะครับอาจจะเป็น เศษไม้เศษอะไรต่างๆหินนะครับ เดี๋ยวเราขอกลับขึ้นไปดีกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับผาแต้มใครที่จะมาเที่ยวก็
ไม่เป็นไรลูกมันแค่ลม เดินข้างในลูกเป็นลม
มาได้นะครับ ก็แนะนำให้มาเที่ยวนะครับที่เที่ยวสถานที่เที่ยวก่อนจะถึงผาแต้มก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ
เดี๋ยวเรากลับกันนะคะ ระวังลื่นนะคะ
ฝนตก ฝนตกบอกฝนตก
ระวังลื่นด้วยนะครับ ฝนตก
เยี่ยมปวดขาที่ป่า
<laughs> จับเราด้วย เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับปวดขา
เราก็กลับขึ้นมานะครับ โอ้โห ขนาดไปแค่300 เมตรนะครับเมื่อกี้ ถ้าเราไป
เฮ้ยเมื่อกี้เราขากลับ600 เมตรแล้ว
จนถึงนี่นะครับ โอ้
นี่จะตกนะผ้าลูกก็ไปทางนั้น
มาก็เดินระวังด้วยนะครับหน้าผามีเยอะนะครับ ให้เดินตามทางนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามช่อง Babyhug กันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ